วันนี้นางโกจาได้กินปลาทูค่ะ กินปลาทู ของโปรดอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว แหมจริงๆเลยวันๆนี่ร้องครวญครางพอกินเสร็จแล้วก็ นู่นไปแลด อีนางแมวตัวนี้นี่ โอ้ยของโปรดของนางคือปลาทูปลาเส้นทาโร่ โอ้โห ดูสิ เลี้ยงมานี่นะสงสารจริงๆจริงๆเดี๋ยวก็มีตัวอื่นอีก ตัวอื่นนี่จะมาขโมยกินแต่ว่า ก็เอาอาหารเม็ดวางไว้อะค่ะแมวจรเยอะนะคะ แมวจรเนี่ยเยอะ มากินแล้วก็ไปกินแล้วก็ไปนะ มีตัวเนี้ยอยู่บ้านเพราะว่าเลี้ยงไว้ตัวเดียวนางโกจาแมวดำนำโชคของฉัน กินเก่ง กินเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวบ้านช่องไม่ค่อยอยู่ไปหาผู้ชาย ทำหมันแล้วก็ยังไปหาผู้ชายนะหล่อนนะ ก็โอเคค่ะวันนี้ก็มาลงคลิปแค่นี้นะคะอีโกจาแมวสตรอเบอรี่ชีสเค้ก กิน กินกินกินเข้าไป แล้วใส่ในจานในถาดไม่กินนะคะเราต้องคาบมากินอย่างเงี้ย โอเคค่ะสวัสดีค่ะ